คุณเคยได้ยินเสียงรถไฟในเวลาที่ไม่มีรถไฟวิ่งไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Story มีเรื่องเล่ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องของบ้านเช่าหลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ข้างรางรถไฟ บ้านที่ไม่มีอะไรผิดปกติในตอนกลางวัน แต่ทุกคืน ตอนตีสามจะมีเสียงหวูดดังขึ้น ทั้งที่มันไม่เคยอยู่ในตารางเดินรถ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าผีที่แต่งขึ้นมาให้ตกใจ แต่มันคือเรื่องของคนธรรมดาที่บังเอิญได้ยินเสียง ซึ่งไม่ควรมีใครได้ยิน ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแนวลี้ลับ ที่ไม่ได้หลอนด้วยเสียงดัง แต่ค่อยๆหลอนเข้าไปในความรู้สึก ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Story มีเรื่องเล่า และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกเสียงที่คุณตั้งใจฟัง อาจเป็นเสียงเดียวกันกับใครบางคน ที่ยังรอให้มีคนจำเขาได้
ตอนที่1บ้านเช่าหลังทางรถไฟ เรื่องนี้ผมได้ยินมาจากพี่เอก คนรู้จักที่เคยทำงานกะกลางคืนแถวชานเมืองสมุทรปราการ พี่เอกเล่าว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาเคยย้ายไปอยู่บ้านเช่าหลังหนึ่ง เพราะค่าเช่าถูกผิดปกติ ทั้งที่บ้านเป็นปูนสองชั้น สภาพดี และอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงาน บ้านหลังนั้นอยู่ติดกับทางรถไฟสายเก่า ด้านหลังเป็นป่ารก ไม่มีบ้านคนอยู่ถัดไปอีกหลายร้อยเมตร เจ้าของบ้านบอกแค่ว่า กลางคืนอาจเสียงดังหน่อย รถไฟผ่าน พี่เอกก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเขาทำงานดึกอยู่แล้ว คืนแรกผ่านไปเงียบๆ คืนที่สองเริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนเดินบนชั้นสอง ทั้งที่พี่เอกอยู่คนเดียว เขาคิดว่าเป็นเสียงไม้หดตัวตามอากาศ แต่คืนที่สามตอนตีสองกว่า พี่เอกสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ เหมือนอยู่ในบ้าน เสียงนั้นไม่ได้หลอนแบบในหนัง แต่มันใกล้ ใกล้จนเหมือนยืนอยู่หลังประตูห้องนอน พี่เอกไม่กล้าเปิดไฟ นอนนิ่ง หายใจแทบไม่ออก สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกที่สุดคือ เสียงนั้นพูดเบาๆว่า รถไฟมาแล้ว เช้าวันต่อมา เขาถามเพื่อนบ้านแถวนั้น ป้าคนหนึ่งมองหน้าเขานาน ก่อนจะพูดว่า เมื่อก่อน บ้านหลังนั้น เคยมีเด็กถูกรถไฟชน ตายทั้งครอบครัว พี่เอกเริ่มไม่สบายใจ สั่น นอนไม่หลับ แต่ยังไม่ย้าย เพราะไม่มีเงิน จนคืนหนึ่ง เขาเห็นเงาเด็ก ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสอง ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีระเบียง และนั่นคือคืนที่เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจริง ๆ
ตอนที่สองเสียงหวูดที่ไม่มีในตารางเดินรถ หลังจากคืนนั้น พี่เอกเริ่มไม่ได้นอนเต็มตา ภาพเงาเด็กที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสองยังติดอยู่ในหัว ทั้งที่เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่เงาไม้ หรือแสงรถไฟสะท้อนเข้ามา แต่สิ่งที่อธิบายไม่ได้คือ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่เอกเริ่มได้ยินเสียงหวูดรถไฟในเวลาที่ไม่ควรมี รถไฟสายนี้ปกติจะหยุดเดินหลังเที่ยงคืน แต่เกือบทุกคืนตีสามตรง พี่เอกจะได้ยินเสียงหวูดลากยาว เหมือนรถไฟเก่าที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เสียงต่ำ อู้อี้ และเศร้าจนขนลุก คืนหนึ่ง เขาลองเปิดแอปดูตารางเดินรถ ไม่มีขบวนไหนผ่านในเวลานั้น เสียงหวูดดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมแรงสั่นสะเทือนเบาๆของพื้นบ้าน แล้วเสียงเด็ก เสียงเดิม กระซิบใกล้หูว่า อย่ามองออกไป พี่เอกนั่งตัวแข็ง เหงื่อเย็นไหลลงตามหลัง เขาไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจไปถามลุงยามที่สถานีร้างไม่ไกลจากบ้าน ลุงยามเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะเล่าเสียงเบาว่า เมื่อก่อนมีรถไฟขนของเสีย เคยชนคนตายแถวนั้น แล้วก็ไม่มีในระบบ ลุงยามบอกว่า หลังอุบัติเหตุ รถไฟขบวนนั้นถูกยกเลิก แต่ชาวบ้านแถวนั้นยังได้ยินเสียงหวูดเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะคืนที่มีคนใหม่ย้ายเข้าบ้านใกล้ราง คืนนั้น พี่เอกกลับมาบ้านด้วยใจไม่ดี ตอนตีสามเสียงหวูดดังขึ้นใกล้กว่าทุกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่มีเงาไฟจากหน้าต่าง เหมือนรถไฟกำลังจอดอยู่หลังบ้าน แล้วเสียงเด็กพูดประโยคเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้เพิ่มมาอีกคำหนึ่งว่า ถึงตาเราแล้ว
ตอนที่3เด็กที่ไม่ได้มาคนเดียว หลังจากคืนนั้น พี่เอกเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่มีเสียงหรือเงาอีกต่อไป แต่มันเหมือนมีใครบางคนอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยที่เขาไม่เคยได้รับอนุญาตให้รับรู้ เช้าวันหนึ่ง เขาสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ เป็นดินเปื้อนอยู่บนพื้นชั้นล่าง ทั้งที่เมื่อคืนฝนไม่ได้ตก และเขาแน่ใจว่าประตูทุกบานล็อกไว้หมด รอยเท้านั้นเล็กเกินกว่าจะเป็นของผู้ใหญ่ ปลายเท้าแหลมเหมือนเด็กเดินเท้าเปล่า และมันมุ่งหน้าไปที่บันไดขึ้นชั้นสอง พี่เอกยืนมองอยู่นาน ใจเต้นแรง ความรู้สึกแปลกๆบอกเขาว่าไม่ควรตามขึ้นไปดู แต่สุดท้ายเขาก็ฝืนตัวเองเดินตามรอยนั้นไป เมื่อขึ้นถึงชั้นสอง รอยเท้ากลับหายไปหน้าห้องเก็บของ ห้องที่เขาไม่เคยเปิดใช้ตั้งแต่ย้ายมา เพราะมันมีกลิ่นอับแรงผิดปกติ เขาค่อยๆเปิดประตู เสียงเอียดเบาๆดังขึ้น ภายในห้องมืด มีเพียงแสงจากหน้าต่างเล็กๆส่องเข้ามา และตรงมุมห้อง เขาเห็นของเล่นเด็กเก่าๆวางกองอยู่ ทั้งตุ๊กตาผ้า รถเหล็กขึ้นสนิม และรองเท้านักเรียนคู่เล็ก ที่มีคราบสีคล้ำเหมือนเลือดแห้ง
คืนนั้นเองพี่เอกฝันว่าเขายืนอยู่ริมรางรถไฟ มีเด็กหลายคนยืนเรียงกัน ทุกคนหน้าเปื้อนดิน เสื้อผ้าขาด เด็กคนหนึ่งหันมามองเขาแล้วพูดว่า พี่เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ได้มาคนเดียว ก่อนที่เสียงหวูดรถไฟจะดังสนั่นและทุกอย่างมืดลง พี่เอกสะดุ้งตื่นตอนตีสามตรง เสียงหวูดดังขึ้นจริงๆ พร้อมเสียงเด็กหลายเสียง ไม่ใช่แค่เสียงเดียวอีกต่อไป เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ และเสียงกระซิบดังปนๆกันอยู่ทั่วบ้าน ราวกับมีเด็กเต็มไปหมด เขานั่งกอดเข่าอยู่บนเตียง และเพิ่งเข้าใจในคืนนั้นเองว่า บ้านหลังนี้ไม่ได้ถูกเลือกเพราะมันว่าง แต่เพราะมันจำเป็นต้องมีคนอยู่ เพื่อให้ใครบางคนยังคงมีที่ยืนรอรถไฟขบวนเดิมต่อไป
ตอนที่ 4 อุบัติเหตุที่ไม่เคยมีในข่าว หลังจากคืนนั้น พี่เอกเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืน ความฝันไม่เหมือนฝันทั่วไป แต่มันเหมือนถูกบังคับให้ดูเหตุการณ์บางอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเห็นรางรถไฟเส้นเดิม เห็นเด็กหลายคนยืนอยู่ แต่ครั้งนี้มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กทารก ผู้ชายอีกคนพยายามโบกมือให้รถไฟหยุด ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เสียงเหล็กเสียดสีกับราง เสียงกรีดร้อง แล้วภาพก็ตัดไปก่อนที่เขาจะเห็นชัดว่ามีใครรอดหรือไม่ พี่เอกเริ่มสังเกตว่าทุกความฝันจะจบตอนตีสามตรงเสมอ แล้วหลังจากนั้นเขาจะตื่นมาพร้อมกลิ่นคาวจางๆในบ้าน กลิ่นที่ไม่ใช่เลือดสด แต่เป็นกลิ่นเหมือนสนิมผสมดินเปียก วันหนึ่ง เขาทนไม่ไหวจึงลางานไปค้นข้อมูลที่หอจดหมายเหตุของอำเภอ เขาไม่ได้บอกใครว่ากำลังหาอะไร แค่ขอเอกสารอุบัติเหตุรถไฟย้อนหลังหลายสิบปี สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีบันทึกอุบัติเหตุใหญ่ในพื้นที่นั้นเลย ทั้งที่จากสิ่งที่เขาเห็นมันควรเป็นข่าวดัง พนักงานเก่าแก่คนหนึ่งเห็นเขานั่งค้นอยู่นาน จึงกระซิบเบาๆว่า ถ้าหาเรื่องนั้นอยู่ มันไม่อยู่ในแฟ้มปกติหรอก แล้วชายคนนั้นก็เล่าว่า เมื่อ 20 กว่าปีก่อน มีขบวนรถไฟขนของผิดกฎหมาย วิ่งกลางคืน แล้วเกิดอุบัติเหตุชนชาวบ้านที่ไปตั้งเพิงอยู่ใกล้ราง ศพถูกเขี่ยเงียบ ข่าวถูกปิด เพราะไม่มีใครอยากรับผิดชอบ คืนนั้น พี่เอกกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ตอนตีสามเสียงหวูดดังขึ้นใกล้จนเหมือนอยู่ในห้องนอน แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นชัด เด็กไม่ได้ยืนรอรถไฟอย่างเดียว แต่ทุกคนหันมามองเขา สายตาไม่ได้โกรธ ไม่ได้อาฆาต แต่มันเป็นสายตาของคนที่รอให้มีใครสักคนจำได้ แล้วเสียงเด็กคนเดิมพูดเบาๆว่า พี่เริ่มจำได้แล้วใช่ไหม
ตอนที่ 5 คนเฝ้าราง ตั้งแต่คืนที่เด็กพูดว่าพี่เอกเริ่มจำได้ บ้านหลังนี้ก็เปลี่ยนไป บรรยากาศไม่เหมือนเดิม แม้ในตอนกลางวันก็ยังรู้สึกอึดอัด เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอด พี่เอกเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่เขาออกจากบ้านไปทำงาน จะมีเสียงเหมือนใครลากของหนักๆอยู่ชั้นสอง แต่พอกลับมาก็ไม่เคยพบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเห็นสมุดเก่าเล่มหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่มั่นใจว่าไม่เคยมีมาก่อน สมุดเล่มนั้นปกสีดำ เปื่อยยุ่ย เมื่อเปิดดูข้างใน กลับเป็นบันทึกลายมือเขียนด้วยปากกาหมึกซึม ลายมือไม่ใช่ของพี่เอก แต่สิ่งที่ทำให้เขามือสั่นคือ เนื้อหาในสมุดเขียนถึง เสียงหวูดตอนตีสามและหน้าที่ของคนเฝ้าราง ผู้เขียนบันทึกเล่าว่า บ้านหลังนี้ต้องมีคนอยู่เสมอ เพื่อให้วิญญาณเด็กไม่ออกไปเพ่นพ่าน และคนที่เข้ามาอยู่จะถูกเลือกจากคนที่เห็นและได้ยิน หากใครเริ่มรับรู้ แสดงว่าใกล้จะถูกแทนที่ พี่เอกเริ่มนึกถึงคำของลุงยามที่เคยบอกว่า ทุกครั้งที่มีคนย้ายเข้าใกล้ราง จะเกิดเรื่องเสมอ เขาพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม จนรู้ว่า คนเช่าก่อนหน้าเขาหายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ว่าไปไหน ไม่มีศพไม่มีข่าว เพียงแค่ของทุกอย่างถูกทิ้งไว้เหมือนออกไปชั่วคราว แต่ไม่เคยกลับมาอีกเลย คืนนั้น เสียงหวูดดังขึ้นชัดเจนกว่าทุกคืน และเสียงเด็กไม่ได้ฟังดูอ่อนโยนอีกต่อไป เสียงกระซิบดังพร้อมกันหลายเสียงว่า ถึงเวลาส่งต่อแล้ว พี่เอกเดินออกไปที่หลังบ้านโดยไม่รู้ตัว เหมือนมีบางอย่างดึงเขาไปที่รางรถไฟ เงาของเด็กยืนเรียงรายสองข้างทาง และเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นผู้ใหญ่คนหนึ่งยืนอยู่ด้วย ชายคนนั้นหันมามองพี่เอกด้วยสายตาเหนื่อยล้า ก่อนจะพูดเบาๆว่า ผมเฝ้ามานานแล้ว ถึงตาคุณต่อ
ตอนที่ 6 คืนแรกของการเฝ้า หลังจากคืนนั้น พี่เอกแทบไม่รู้ว่าตัวเองกลับเข้าบ้านมาได้อย่างไร ความรู้สึกเหมือนถูกบางอย่างนำทาง ทุกย่างก้าวเบาหวิวเหมือนไม่ได้เดินอยู่บนพื้นจริง ๆ สมุดบันทึกเล่มเดิมถูกวางเปิดค้างไว้บนโต๊ะ หน้าใหม่มีตัวหนังสือเพิ่มขึ้น ทั้งที่เขาไม่ได้เขียน ลายมือเดิมบอกสั้นๆว่า คืนนี้อย่าออกจากบ้าน พี่เอกอ่านจบใจสั่น แต่ก็ไม่กล้าฝืน เวลาผ่านไปช้าอย่างผิดปกติ ตั้งแต่หัวค่ำจนดึก เสียงรอบบ้านเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงรถ เสียงลม หรือเสียงสัตว์ พอใกล้ตีสามความเย็นก็เริ่มแทรกเข้ามาในบ้าน ทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดหมด ไฟในบ้านกระพริบหนึ่งครั้งก่อนจะดับลง เหลือเพียงแสงจากดวงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง เสียงหูดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชิดจนเหมือนรถไฟจอดอยู่กลางบ้าน พื้นสั่นเบาแต่ต่อเนื่อง และพี่เอกก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กเดินไปมา เสียงไม่รีบร้อน เหมือนพวกเขารู้ว่าคืนนี้มีคนเฝ้าแล้ว เด็กคนเดิมปรากฏตัวตรงปลายทางเดินชั้นสอง ใบหน้าไม่ชัด แต่แววตาดูเหนื่อยล้า เขาพูดเบาๆว่า
พี่อย่าออกไปนะ ถ้าออกไป พี่จะหายไปเหมือนคนก่อน พี่เอกพยายามกลืนน้ำลาย ถามกลับทั้งที่เสียงสั่นว่า แล้วต้องทำยังไง เด็กไม่ตอบ เพียงแต่หันไปมองนาฬิกาเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง เข็มหยุดนิ่งที่เวลา3 นาฬิกา ตรงนั้นเอง เสียงกรีดร้องดังแว่วมาจากนอกรั้วบ้าน เสียงเหมือนคนเจ็บปวดแต่ไกลมาก พี่เอกยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า หน้าที่ของคนเฝ้าราง คือการอยู่ตรงนี้ เพื่อไม่ให้เสียงเหล่านั้นหลุดออกไปหาคนอื่น เพื่อไม่ให้มีใครถูกดึงมาแทนที่เขาอีก เมื่อเสียงทุกอย่างเงียบลง ไฟในบ้านกลับมาติดตามปกติ นาฬิกาเดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในสมุดบันทึก หน้าถัดไปมีข้อความเพิ่มว่า ผ่านคืนแรกแล้ว
ตอนที่ 7 ความทรงจำที่หายไป หลังจากผ่านคืนแรกไป พี่เอกเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนปกติในตอนกลางวัน เขาไปทำงาน พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน แต่ลึกๆ กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่เหมือนเดิม เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เริ่มหลุดหายจากความทรงจำ เขาจำไม่ได้ว่ากินข้าวเช้าอะไร จำไม่ได้ว่าโทรศัพท์ไปคุยกับใครเมื่อคืน ทั้งที่ในมือถือมีสายที่โทรออกไปจริง ๆ เพื่อนร่วมงานทักว่าเขาดูเงียบลง สีหน้าเหมือนคนอดนอนมานาน ทั้งที่เขารู้สึกว่าตัวเองหลับตลอดคืน พี่เอกกลับมาบ้านตอนเย็น เปิดสมุดบันทึกดู และตกใจเมื่อเห็นว่ามีหลายหน้าที่เขาจำไม่ได้ว่าเคยอ่านมาก่อน บันทึกเหล่านั้นเล่าว่า เมื่อคนเฝ้ารางอยู่ไปนานๆ ความทรงจำของตัวเองจะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความทรงจำของคนตาย เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับพวกเขาได้โดยไม่ต่อต้าน เขาอ่านไปมือสั่นไป เพราะบางประโยคพูดถึงเรื่องในวัยเด็กของเขาอย่างถูกต้อง ทั้งที่ลายมือไม่ใช่ของเขา คืนถัดมา ตอนตีสามเสียงหวูดดังขึ้นตามปกติ แต่คราวนี้พี่เอกไม่สะดุ้งเหมือนเคย ความรู้สึกกลัวถูกแทนที่ด้วยความคุ้นเคย เขาเห็นภาพเด็กๆชัดขึ้น เห็นใบหน้าของผู้หญิงที่อุ้มทารก เห็นชายที่เคยบอกว่าเฝ้ามานาน ทุกคนดูเหมือนรู้จักเขาดี เด็กคนหนึ่งเข้ามาจับมือพี่เอกแล้วพูดว่า พี่เริ่มเหมือนพวกเราแล้วนะ ประโยคนั้นทำให้เขาสะดุ้งเฮือก ความกลัวกลับมาเต็มที่ พี่เอกพยายามทบทวนชื่อตัวเอง วันเดือนปีเกิด ชื่อพ่อแม่ เพื่อย้ำว่าตัวเองยังเป็นคนเป็น แต่ในหัวกลับว่างเปล่าไปชั่วขณะ เหมือนข้อมูลบางส่วนถูกลบออกไปแล้ว เขานั่งกอดเข่าร้องไห้ในความมืด และเป็นครั้งแรกที่เขาคิดถึงการหนีออกจากบ้านหลังนี้ แม้จะรู้ดีว่าคนก่อนหน้าไม่มีใครหนีรอด แต่ถ้ายังอยู่ต่อไป เขาอาจไม่เหลือตัวตนให้หนีอีกแล้ว
ตอนที่ 8 ทางออกที่ไม่มีชื่อ พี่เอกตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง พร้อมความรู้สึกแปลกประหลาด เขารู้ว่าตัวเองชื่ออะไร แต่กลับนึกหน้าพ่อแม่ไม่ออก นึกบ้านเกิดไม่ออก แม้แต่เสียงตัวเองยังฟังดูไม่คุ้น หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวที่อธิบายไม่ถูก สมุดบันทึกถูกวางไว้ข้างหมอน หน้าใหม่มีข้อความเขียนไว้ว่า ถ้าอ่านหน้านี้ได้ แปลว่ายังเหลือเวลา ข้อความนั้นทำให้พี่เอกตัดสินใจในทันทีว่า เขาจะหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกอะไร เขาเริ่มวางแผนอย่างเงียบๆ รวบรวมเงิน โทรหาคนรู้จักที่ยังจำได้ และเตรียมออกจากบ้านก่อนพระอาทิตย์ตก เพราะในบันทึกระบุชัดว่า ห้ามอยู่ในรั้วบ้านตอนตีสามไม่ว่ากรณีใด ๆ เย็นวันนั้น ขณะที่พี่เอกลากกระเป๋าออกมาหน้าบ้าน เสียงเด็กดังขึ้นพร้อมกันว่า พี่จะทิ้งพวกเราเหรอ น้ำเสียงไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เขากัดฟันไม่หันกลับไปมอง เดินออกจากรั้วไปโดยไม่หยุด แต่ทันทีที่ก้าวข้ามเขตรางรถไฟ ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านทั้งตัว ภาพรอบข้างบิดเบี้ยว เสียงหวูดดังขึ้นใกล้หูจนแทบแตก พี่เอกเห็นภาพซ้อน เด็กผู้ใหญ่และเงาของตัวเองยืนทับกันอยู่บนราง เขาล้มลง มือคว้าพื้นดินแน่นก่อนจะหมดสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาอยู่ในโรงพยาบาล หมอบอกว่าเขาหมดสติอยู่ข้างรางรถไฟ มีชาวบ้านไปพบเข้า ทุกอย่างดูเหมือนเขาหนีรอดแล้ว แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม พี่เอกจำไม่ได้ว่าทำอะไร จำไม่ได้ว่ามาที่นี่ได้อย่างไร และที่แย่ที่สุด ทุกคืนตอนตีสามเขายังคงได้ยินเสียงหวูดอยู่ในหัว เหมือนมันไม่ได้ตามเขามา แต่อยู่ข้างในตั้งแต่แรก
ตอนที่ 9 เฝ้าทั้งที่ไม่มีราง หลังออกจากโรงพยาบาล พี่เอกย้ายไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ในตัวเมือง ไกลจากทางรถไฟ เขาพยายามเริ่มชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตแบบไม่ขุดคุ้ยอดีต เพราะรู้ดีว่าความทรงจำบางส่วนหายไปแล้วอย่างถาวร ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น ไม่มีเงาเด็ก ไม่มีเสียงเดือนกลางคืน จนเขาเริ่มคิดว่าเรื่องทั้งหมดอาจจบลงจริง ๆ แต่คืนหนึ่ง ขณะนั่งดูทีวีอยู่คนเดียว เสียงหวูดก็ดังขึ้นเบาๆในหัว ไม่ใช่จากข้างนอก แต่เหมือนดังมาจากความคิดของตัวเอง พี่เอกรีบดูนาฬิกา เวลาตีสามพอดี เขาปิดทีวี ห้องเงียบสนิท แต่เสียงนั้นยังอยู่ พร้อมกับภาพเลือนรางของรางรถไฟที่เขาไม่เคยเห็นในเมืองนี้มาก่อน วันต่อมา เขาเริ่มสังเกตเห็นคนแปลกหน้า เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนเหม่ออยู่ข้างถนนใหญ่ในตอนดึก สายตาเดียวกับเด็กที่บ้านหลังเก่า ผู้ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ป้ายรถเมล์ตอนตีสาม สีหน้าเหมือนคนรออะไรบางอย่าง พี่เอกเริ่มเข้าใจว่า รางรถไฟไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่เป็นจุดรอของคนที่ตายโดยไม่มีใครจดจำ และหน้าที่ของเขาไม่ใช่การเฝ้าบ้านอีกต่อไป แต่คือการรับรู้การมีอยู่ของพวกเขา คืนนั้น เขาหยิบสมุดบันทึกที่คิดว่าทิ้งไปแล้วขึ้นมา มันกลับมาอยู่ในกระเป๋าโดยไม่รู้ตัว หน้าใหม่เขียนว่า คนเฝ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดิม แค่ต้องไม่ลืม พี่เอกนั่งอ่านอยู่นาน ก่อนจะหลับไป พร้อมเสียงหวูดที่ค่อยๆเบาลง เขาไม่รู้ว่าหน้าที่นี้จะจบเมื่อไหร่ แต่เริ่มเข้าใจแล้วว่า บางวิญญาณไม่ได้ต้องการการแก้แค้น แค่ต้องการให้มีใครสักคนรู้ว่า พวกเขาเคยมีตัวตน และไม่ได้หายไปอย่างไร้ความหมาย
ตอนที่ 10 เสียงที่ยังมีคนฟัง เวลาผ่านไปหลายปี พี่เอกใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่ง ทำงานใหม่ อยู่ที่ใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง ความทรงจำบางส่วนไม่เคยกลับมา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหาย คือเสียงหวูดตอนตีสาม มันไม่ได้ดังทุกคืน บางคืนก็เงียบ บางคืนก็ดังแผ่ว เหมือนเสียงเตือนให้เขารู้ว่า หน้าที่นั้นยังไม่จบ พี่เอกเริ่มทำสิ่งหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เห็นข่าวอุบัติเหตุที่ถูกมองข้าม คนตายที่ไม่มีชื่อ หรือเรื่องที่ถูกปิดเงียบ เขาจะหยุดอ่าน หยุดฟัง และจำรายละเอียดเหล่านั้นไว้ เขาเริ่มเขียนบันทึกใหม่ ไม่ใช่สมุดเล่มเดิม แต่เป็นของตัวเอง เขียนชื่อคนที่ไม่มีใครจำ เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง เหมือนเป็นการยืนยันว่า พวกเขาเคยมีตัวตนจริง ๆ คืนหนึ่ง เสียงหวูดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้เขากลัว ภาพเด็กๆปรากฏขึ้นในความฝัน พวกเขาไม่ได้ยืนรอรถไฟอีกต่อไป แต่ยืนอยู่ไกลๆ ยิ้มบางๆ เด็กคนเดิมพูดกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอบคุณนะ ที่ยังจำเราได้ จากนั้นเสียงหวูดก็ค่อยๆ เงียบลง เหลือเพียงความเงียบธรรมดาของคืนหนึ่ง พี่เอกตื่นขึ้นมาโดยไม่มีเสียงอะไรในหัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะเข้าใจว่า การเป็นคนเฝ้าราง ไม่ได้หมายถึงการถูกผูกมัดตลอดชีวิต แต่คือการไม่ปล่อยให้ความตายของใครบางคน กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรับรู้ เมื่อยังมีคนฟัง ยังมีคนจำ วิญญาณก็ไม่จำเป็นต้องรอรถไฟขบวนเดิมอีกต่อไป บางที เรื่องน่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผี แต่คือการที่ชีวิตหนึ่งหายไป โดยไม่มีใครเหลียวมอง และเสียงหวูดที่น่ากลัว อาจเป็นแค่เสียงเรียกของคนที่ไม่อยากถูกลืม